สวัสดีค่ะ Papapha นะคะเรามาแกะกล่องคิตตี้หลังจากที่เราแกะกล่องแฮมเบอร์เกอร์ไปแล้วใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูได้เลยเนาะมาเรามาดูเลยว่าเขาขายอะไรคะ Coffee Shop นั่นเองมาเรามาเปิดเลยว่าจะเป็นใครบ้างแล้วให้อะไรบ้างคะ นี่ให้ตัวสองตัวนะคิตตี้กับคุณแม่หรือเปล่าคุณแม่น่ารักค่ะน่ารักมากเลยดูของนะคะนี่เป็นกระดาษแบบนี้แล้วก็ให้ของมาแบบนี้นะคะเดี๋ยว Papapha ไปจัดแล้วเอามาให้ดูเนาะเสร็จแล้วนะคะนี่มีตัวคิตตี้กับตัวคุณแม่หรือว่าคนขายกาแฟนั่นเองนะคะแล้วก็มีอะไรอีกดูสิมีที่ตั้ง open ค่ะกับป้ายคิตตี้เนาะหน้าบ้านอย่างนี้นะคะตั้งแบบนี้นี่ชอบเก้าอี้มากเลยนะคะดูสิเก้าอี้น่ารักสุดๆเลยแล้วก็จะมีตัวโต๊ะตั้งนะคะขนมนะคะขนมคิตตี้อะไรนะแพนเค้กแพนเค้กคิตตี้นะคะดูตั้งไว้ตรงนี้ยังมีกาน้ำร้อนนะคะดูแล้วก็มีถ้วยค่ะถ้วยเล็กๆอย่างนี้ค่ะเอาไว้แบบมันเล็กมากอ่ะเอาไว้อย่างนี้โอ้เล็กเล็กเล็กมีอยู่หลายชุดนะคะเป็นแบบนี้ค่ะชุดเล็กๆค่ะมีที่คิดเงินเหมือนเดิมเลยเห็นเปล่าเคาน์เตอร์ค่ะเคาน์เตอร์คิตตี้เป็นเคาน์เตอร์ประกบกันนะคะเคาน์เตอร์แบบนี้ค่ะก็มีถาดที่ใส่นะคะอันนี้จะเป็นซองกาแฟนะคะซองกาแฟแบบนี้เลยเห็นปะค่ะซองกาแฟ ค่ะของต่อไปเป็นเหมือนกาน้ำร้อนค่ะเหมือนเป็นกาแฟสดนะคะนี่ <laughs> ล่วงลงไปเลยเล็กมากนี่ค่ะใส่เข้าไปแบบนี้น่ารักไหม โอ้ยคว่ำได้ด้วยแบบนี้เวลาเราแบบขายเสร็จแล้วเนาะไปเป็นเครื่องอบขนมปังค่ะอุ้ยน่ารักสุดๆเลยอ่ะ นี่เด็ดสุดค่ะพี่พาชอบมากมันจะเป็นตัวเหมือนตัวทำเนี่ยค่ะตัวแพมแพนเค้กอย่างนี้ใช่ไหม นี่ค่ะทำอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้มาเลยน่ารักตัวนี้นะคะจะเป็นตัวถาดรองขนมปังแพนเค้กค่ะจะมีเค้กมีแพนเค้กเค้กสี่เหลี่ยมมีโดนัทมีขนมปังฝรั่งเศสโอ้โหน่ากินค่ะแล้วก็มีอ c เซสซอรี่เล็กๆอย่างนี้ด้วยนะคะนี่ชุดแบบขนมปังกาแฟอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมุ้งหมิงท้ายค่ะเป็นเคาน์เตอร์ค่ะเคาน์เตอร์คิตตี้เป็นแบบนี้สีเขาจะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะเห็นไหมน่ารักมาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยโอ้โหตายแล้วเช้าแล้วฉันต้องรีบมาจัดร้านอู้ ร้านทำไมพังแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันต้องจัดใหม่แล้วนะ ไปไว้ตรงไหนดีเคาน์เตอร์ไว้ตรงนี้ดีกว่าพวกนี้ไว้ริมสุดเอาเคาน์เตอร์อันเล็กคิดเงินไว้ตรงนี้ วันนี้นะคะเป็นตัวขนมปังเอาไว้ให้ลูกค้าเลือกพอดีเลย วางของไว้ตรงนี้วางวางไว้ตรงนี้ตัวนี้นะคะเอาไว้เปิดวางไว้ตรงนี้ค่ะอี แล้วก็ที่คิดเงินถ้าเปิดร้านแล้วนะคะ อุ้ยได้ข่าวว่ามีร้านกาแฟคุณป้าใจดีมาเปิดใหม่เดี๋ยวฉันจะต้องไปลองชิมขนมเค้กหวานๆกันดีกว่าเอ๊ะแต่ฉันไม่กินกาแฟแต่ไม่เป็นไรเรากินโกโก้ก็ได้ไปกันเลย อืมสวัสดีจ้ะหนู สวัสดีค่ะหนูขอเป็นขนมเค้กหนึ่งอันนะคะแล้วก็เป็นโกโก้แทนกาแฟนะคะได้เลยจ้า หนูสามารถทำการบ้านที่ร้านป้าได้เลยนะจ๊ะอุ้ยดีจังเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งหมดเท่าไหร่คะห้าสิบบาทจ้ะหนู ห้าสิบบาทนี่ค่ะ นั่งรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้าไปเสิร์ฟจ้า ได้ค่ะ เก้าอี้สวยจังเราถ่ายรูปเซลฟี่ไป ลง instagram ดีกว่าเก้าอี้สวยมากเลยแชะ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 หนูขนมปังกับโกโก้มาแล้วจ้า อุ๊ยขอบคุณมากค่ะคุณป้าถ่ายรูปสะพันเลย ไม่เป็นไรจ้าขอให้ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อืมอู้อร่อยจังเลย เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับร้านกาแฟของเราวันนี้ Hello Kitty นะคะน้องๆอยากดูกล่องต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ